เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ระหว่างมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกานะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2012 วิศวกรชาวจีนที่มีชื่อว่า Zongchang Yu นะครับ ได้ลาออกจากตำแหน่งที่บริษัท ASML ผู้ผลิตเครื่องจักรสำหรับผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่ทันสมัยที่สุดในโลกเพียงรายเดียว หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ก่อตั้งบริษัทขึ้น 2 แห่งในสหรัฐอเมริกาและจีน แต่ว่าเรื่องราวเนี่ย มันไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้นนะครับ เมื่อทนายความของสหรัฐอเมริกาและ ASML เนี่ย ได้กล่าวหายูว่าทำการชักชวนวิศวกรคนอื่นๆจาก ASML มาร่วมงานกับบริษัทของเขานะครับ พร้อมกับขโมยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเครื่องจักรของ ASML มาด้วย โดยการกระทำทั้งหมดนี้เนี่ย มันได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีน เรื่องราวจุดเริ่มต้นสู่ความพ่ายแพ้ในสงครามชิปของจีน มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาชวนเล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้น ของความตึงเครียดด้านเทคโนโลยีระหว่าง 2 ประเทศมหาอำนาจ จีนและสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในช่วงทศวรรษที่ 1950 เมื่อวิศวกรชาวอเมริกันเนี่ย ได้ประดิษฐ์ชิปเซมิคอนดักเตอร์ชิ้นแรกของโลกที่มีทรานซิสเตอร์เพียง 4 ตัวนะครับ นับจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย การพัฒนาของชิปมันก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ ด้วยจำนวนทรานซิสเตอร์ที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวในทุกๆปีนะครับ ตามที่กอร์ดอนมัวร์ผู้ก่อตั้ง Intel ได้ทำนายไว้ในปี 1965 ว่าพลังการประมวลผลของชิปเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในทุกๆปีนะครับ ซึ่งคำทำนายนี้เองเนี่ยก็ยังคงเป็นจริงมาจนถึงปัจจุบัน ในยุคแรกเริ่มเนี่ย บริษัทผู้ผลิตชิปในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีลูกค้าหลักเพียงรายเดียว นั่นก็คือรัฐบาลสหรัฐนะครับ โดยนำไปใช้ในระบบนำทางยานอวกาศของ NASA และระบบขีปนาวุธนะครับ เนื่องจากรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเล็งเห็นว่าความสามารถในการคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญที่จะกำหนดอำนาจของประเทศนะครับ ซึ่งมันเห็นได้จากการใช้งานในการถอดรหัสลับในสงครามโลกครั้งที่2นะครับ และการติดตามเรือดำน้ำของสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็น ในช่วงแรกเนี่ย บริษัทผู้ผลิตชิปในสหรัฐอเมริกาก็ดูแล supply chain ทั้งหมดด้วยตนเองนะครับ ตั้งแต่การออกแบบ การผลิต ไปจนถึงการประกอบเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป แต่เมื่อถึงปลายทศวรรษที่ 1960 พวกเขาพบว่ามันสามารถทำกำไรได้มากกว่าจากการออกแบบชิปสำหรับผลิตภัณฑ์กับผู้บริโภคทั่วไปนะครับ เช่น คอมพิวเตอร์สำหรับภาคธุรกิจ ดังนั้นเพื่อลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มกำลังการผลิต บริษัทเหล่านี้เนี่ยจึงได้ย้ายฐานการผลิตและการประกอบไปยังประเทศที่มีค่าแรงถูกกว่า อย่างญี่ปุ่น ไต้หวัน เกาหลีใต้ และฮ่องกงนะครับ ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาประเทศที่กล่าวไปข้างต้นก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าธุรกิจชิปเนี่ยมันมีศักยภาพสูงมากๆนะครับในการขับเคลื่อนด้านเทคโนโลยีของประเทศ และประสบความสำเร็จมาหลายๆประเทศแล้วนะครับ การย้ายฐานการผลิตนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐ เนื่องจากประเทศเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นพันธมิตรหรือหุ้นส่วนทางการค้านะครับ การสนับสนุนดังกล่าวเนี่ยมันจึงเป็นวิธีหนึ่งนะครับในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยสหรัฐก็ได้ออกข้อห้ามไม่ให้บริษัทผู้ผลิตชิป แบ่งปันเทคโนโลยีกับคู่แข่งอย่างสหภาพโซเวียตและจีนนะครับเพื่อรักษาความได้เปรียบทางเทคโนโลยีเอาไว้ ตามกฎของมัวเนี่ย ชิปรุ่นใหม่จะมีประสิทธิภาพสูงกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างมีนัยสำคัญนะครับ การที่ประเทศใดล้าหลังในการพัฒนา 5-10 ปีเนี่ย มันหมายถึงการเสียเปรียบอย่างมากในการแข่งขันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเป็นเวลาไม่นานนักนะครับ รัฐบาลของประเทศพันธมิตรเนี่ย ก็เริ่มลงทุนในบริษัทผู้ผลิตชิปของตัวเองนะครับในช่วงทศวรรษที่ 1970 และ 1980 บริษัทโตชิบ้าจากญี่ปุ่นและซัมซุงจากเกาหลีใต้เนี่ยเริ่มออกแบบและผลิตชิปที่สามารถแข่งขันกับผู้ผลิตจากสหรัฐได้ ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเนี่ยเกิดขึ้นในทศวรรษที่ 1990 นะครับ เมื่อบริษัท TSMC ของไต้หวันเนี่ย ได้พัฒนาความเชี่ยวชาญในการผลิตชิปจนทำให้หลายบริษัทในสหรัฐตัดสินใจที่จะยกเลิกการผลิตเองนะครับนั่นหมายความว่า บริษัทจากสหรัฐเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ผูกขาดการผลิตชิปขั้นสูงอีกต่อไปและอุตสาหกรรมชิปของทุกประเทศต้องพึ่งพากันและกันมากขึ้นทั้งในด้านวัตถุดิบซอฟต์แวร์และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการผลิตชิปที่มีความซับซ้อนสูงนะครับ ในขณะที่สหรัฐและประเทศพันธมิตรเนี่ยกำลังผลักดันขีดจำกัดของเทคโนโลยีชิป จีนกลับประสบปัญหาในการพัฒนาที่ล่าช้านะครับ นอกจากจะถูกสหรัฐกีดกันไม่ให้เข้าถึงเทคโนโลยีชิปในช่วงสงครามเย็นแล้วเนี่ย นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรที่เก่งที่สุดของจีนจำนวนมากก็ยังถูกขับออกจากประเทศนะครับในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตุงในทศวรรษที่ 1960 และ 1970 อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงหลายทศวรรษต่อมาเนี่ย ผู้นำจีนรุ่นใหม่ พยายามผลักดันให้ประเทศก้าวทันคู่แข่งนะครับ เมื่อสงครามเย็นสิ้นสุดลงในทศวรรษที่ 1990 ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับ นำไปสู่การยกเลิกมาตรการควบคุมการส่งออกส่วนใหญ่ จีนจึงสามารถดึงดูดให้บริษัทผู้ผลิตชิปหลายแห่ง ย้ายฐานการประกอบมาที่จีนนะครับ และภายในทศวรรษที่ 2000 เนี่ย จีนก็กลายเป็นผู้นำในตลาดการประกอบชิป แต่การเติบโตอย่างรวดเร็วในฐานะผู้ประกอบชิปเนี่ย มันก็นำมาซึ่งความกังวลนะครับ เนื่องจากจีนต้องนำเข้าชิปจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อป้อนอุตสาหกรรมการประกอบนะครับ รัฐบาลจีนเนี่ยก็ได้วิเคราะห์ supply chain ด้านเทคโนโลยี และพบว่า ecosystem ด้านเทคโนโลยีทั้งหมดของจีน ต้องพึ่งพาการนำเข้าชิปจากประเทศคู่แข่ง ทางภูมิรัฐศาสตร์ ทั้งสหรัฐ ญี่ปุ่นและไต้หวันนะครับ สถานการณ์นี้เนี่ยทำให้ผู้นำจีนก็คิดว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ไม่อาจยอมรับได้อีกต่อไป ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยรัฐบาลจีนจึงทุ่มเงินลงทุนมหาศาลให้กับบริษัทออกแบบและผลิตชิปของตนเองนะครับ พร้อมกับสนับสนุนให้มีความร่วมมือกับบริษัทต่างชาติมากขึ้น โดยมีเป้าหมายที่จะสร้าง supply chain ชิปที่อยู่ภายในประเทศทั้งหมดนะครับ ซึ่งไม่นานนะครับ จีนก็สามารถออกแบบผลิตและประกอบชิปรุ่นเก่าบางรุ่นได้เองเกือบทั้งหมดนะครับ แต่พวกเขาก็ยังคงห่างไกลจากการผลิตชิปที่ทันสมัยที่สุดอยู่หลายปี ปัญหาสำคัญก็คือ มันมีเพียงไม่กี่บริษัทในโลกนะครับ ที่มีความสามารถในการผลิตชิปขั้นสูง และไม่มีบริษัทใดมันอยู่ในจีนเลยนะครับ เริ่มจากการออกแบบชิป มันมีเพียง 3 บริษัทจากสหรัฐเท่านั้นนะครับ ที่ผลิตซอฟต์แวร์สำหรับการออกแบบชิปขั้นสูง จากนั้น การแปลงแบบให้เป็นชิปจริงเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องจักรที่ผลิตโดยบริษัท ASML ที่ผูกขาดเพียงบริษัทเดียว และเครื่องจักรนี้เนี่ย ก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่ผลิตในสหรัฐเท่านั้นนะครับ สุดท้ายมันก็มีเพียงบริษัทในไต้หวันและเกาหลีใต้เท่านั้นนะครับ ที่สามารถรวมทุกองค์ประกอบเข้าด้วยกัน และผลิตชิปประมวลผลที่ทันสมัยที่สุดได้ ซึ่งบริษัทเหล่านี้เนี่ยได้กลายเป็นจุดคอขวดใน supply chain ทั้งหมดนะครับ และจีนต้องพึ่งพาทุกบริษัทเหล่านี้สำหรับการผลิตชิปขั้นสูง สถานการณ์นี้เองเนี่ยมันก็นำไปสู่เคสของ Zongchang Yu นะครับที่กล่าวถึงในตอนต้น ในปี 2019 เนี่ยแม้ตำรวจสหรัฐจะพยายามจับกุมเขา แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ จนกระทั่งเขาได้ปรากฏตัวในจีนในฐานะ CEO ของบริษัทที่ประสบความสำเร็จในการผลิตซอฟต์แวร์ ที่มีความสามารถคล้ายคลึงกับของ ASML ด้วยความช่วยเหลือจากรัฐบาลจีนนะครับ บริษัทของเขาเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็ว และเรื่องราวของเขาเนี่ยเป็นเพียงหนึ่งในหลายกรณีของการขโมยทรัพย์สินทางปัญญาในอุตสาหกรรมชิปนะครับ รัฐบาลจีนเองเนี่ยก็ถูกมองว่าอย่างน้อยก็มีการให้การสนับสนุนการขโมยทรัพย์สินทางปัญญาอย่างไม่เปิดเผยนะครับและในบางกรณีเนี่ยมีการสนับสนุนอย่างจริงจัง เนื่องจากพวกเขาก็ตระหนักดีว่าบริษัทของพวกเขาเองเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นการลอกเลียนแบบเทคโนโลยีจากบริษัทอย่าง ASML มันจึงเป็นกลยุทธ์ที่จีนเลือกใช้นะครับ เพื่อลดการพึ่งพา supply chain จากต่างประเทศ แต่ก็ต้องบอกว่าแผนการนี้เนี่ยมันกลับส่งผลย้อนกลับในทางลบนะครับ การกระทำของจีนเนี่ยมันสร้างความไม่พอใจให้กับรัฐบาลสหรัฐและพันธมิตรเป็นอย่างมากนะครับทำให้พวกเขาเนี่ย มองการสนับสนุนอุตสาหกรรมชิปของจีนเป็นประเด็นด้านความมั่นคงนะครับมากกว่าเป็นเพียงประเด็นด้านเศรษฐกิจ ความตึงเครียดนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับที่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยกำลังแปรเปลี่ยนไปสู่การแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้น ในปี 2018 นะครับรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ออกคำสั่งห้ามบริษัทสหรัฐขายส่วนประกอบให้กับบริษัท ZTE นะครับบริษัทเทคโนโลยีของจีนตามมาด้วยการห้ามทำธุรกิจกับหัวเว่ยและบริษัทในเครือ ซึ่งในปี 2019 เนี่ยมาตรการเหล่านี้เนี่ยมันสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับทั้ง2บริษัทนะครับโดยเฉพาะ ZTE ที่เกือบต้องล้มละลายนะครับ สถานการณ์เนี่ยมันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นนะครับในปี 2022 เมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกมาตรการควบคุมอุตสาหกรรมชิปของจีนในวงกว้างมากขึ้นนะครับ โดยห้ามบริษัทสหรัฐทั้งหมดเนี่ย ขายชิปขั้นสูงให้จีน รวมถึงห้ามบริษัทออกแบบของจีนใช้ซอฟต์แวร์ออกแบบและอุปกรณ์การผลิตที่ผลิตในสหรัฐ นอกจากนี้ยังห้ามบริษัททั่วโลกที่ใช้เทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ของสหรัฐขายชิปขั้นสูงให้จีนอีกด้วยนะครับ การควบคุมการส่งออกเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงมุมมองของสหรัฐที่มีต่อจีนอย่างชัดเจนนะครับ จากเดิมที่มองว่าการค้าและการแลกเปลี่ยนกับจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดประโยชน์โดยรวมมาสู่การมองว่าการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่ต้องเอาชนะกันให้ได้นะครับ ในขณะเดียวกันสหรัฐก็ได้ผ่านกฎหมายการลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ในบริษัทผลิตชิปของตนนะครับและบรรลุข้อตกลงกับ TSMC ผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของไต้หวันในการสร้างโรงงานผลิตในสหรัฐ ทั้งหมดนี้เนี่ย พวกเขาทำเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันของสหรัฐ ซึ่งทั้งจีนและสหรัฐเนี่ยต่างมองว่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย มันมีความสำคัญทางการเมืองเป็นอย่างยิ่งนะครับ และสถานการณ์เนี่ยมันยิ่งทวีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เมื่อพิจารณาถึงความขัดแย้งระหว่างจีนและไต้หวัน นับตั้งแต่ปี 1949 เนี่ยจีนมองว่าไต้หวันเป็นจังหวัดที่แยกตัวออกไปและประกาศเจตนารมณ์ที่จะรวมชาติด้วยกันนะครับแม้จะต้องใช้กำลังทหารก็ตาม ในขณะที่สหรัฐเนี่ย ก็ได้ให้คำมั่นที่จะปกป้องไต้หวันนะครับ ความตึงเครียดนี้เนี่ยยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นเมื่อไต้หวัน เป็นเจ้าของจุดคอขวดที่สำคัญที่สุดใน supply chain ชิปของโลกนะครับ บริษัทไต้หวันเนี่ยครองส่วนแบ่งการผลิตชิปถึง 63% ของตลาดโลก และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ พวกเขาครอบครองการผลิตชิปขั้นสูงถึง 92% นะครับ การที่บริษัทไต้หวันมีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมชิปของทั้งสหรัฐและจีนเนี่ย ทำให้ไต้หวันมีการป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามการควบคุมการส่งออกของสหรัฐเนี่ย ก็ได้บีบให้บริษัทไต้หวันเนี่ยต้องเลือกข้างนะครับ ระหว่างการท้าทายสหรัฐเพื่อขายชิปให้จีนต่อไป หรือปฏิบัติและยุติการขายชิปบางส่วนให้ประเทศจีน จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าบริษัทไต้หวันได้ส่งสัญญาณว่าจะเลือกที่จะปฏิบัติตามมาตรการของสหรัฐและยุติการขายชิปให้จีนนะครับ แต่ในขณะที่ความขัดแย้งระหว่างจีนและสหรัฐในเรื่องชิปเนี่ยทวีความรุนแรงขึ้น การตัดสินใจเช่นนี้เนี่ย จะส่งผลกระทบต่อประเทศและบริษัทต่างๆทั่วโลกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับบีบให้ทุกฝ่ายเนี่ย ต้องเลือกข้างในสิ่งที่หลายคนมองว่ามันกำลังกลายเป็นสงครามเย็นครั้งใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยความขัดแย้งในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ระหว่างจีนและสหรัฐมันก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ ตอนนี้มันเริ่มลามมาสู่วงการ AI แล้วด้วยนะครับ จากข่าวล่าสุดของ DeepSeek บริษัทจากจีนที่สามารถ โชว์ประสิทธิภาพที่เหนือกว่า OpenAI รวมถึงบริษัทอื่นๆจากสหรัฐได้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าจีนก็เริ่มทุ่มงบประมาณมหาศาลนะครับ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตชิปของตนเอง ในขณะที่สหรัฐและพันธมิตรเนี่ยก็เพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูงไปยังจีนนะครับ สุดท้ายแล้วสถานการณ์นี้เนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อ supply chain ทั่วโลกนะครับ และสุดท้ายมันก็อาจจะนำไปสู่การแบ่งแยกทางเทคโนโลยีระหว่างสองขั้วอำนาจในอนาคตนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของอุตสาหกรรมชิปนะครับทำไมจีนถึงพ่ายแพ้ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ